ทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังลาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขะชันตุเทวตาคตา ชยันโต
อาจารย์ตุ้ยควบคุมเครื่องเสียง
โพ ธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโน
มิกธดาหน่อยๆพี่น้อง มาเบิ่งมิก
เอ วังตวังวิชโยโห
ใส่มิกหน่อย
หิชย
มิกใหญ่ตาย
สุชยมัง
<laughs> มิกใหญ่ตายพี่น้อง
อปราชิตบัลลังเกสีเสปตวิปุคะเลอภิเสเก
ก็เลยใส่มิกหน่อย กำลังพุทธาภิเษก
สัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติ
โสนาคาตังโสมัง
สุมังคลังสุปาปาตังสุโหนทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยทังธรรมจาเลสุปตาขีนังกาย
เดี๋ยวพายเบิ่งบริเวณงานพี่น้อง
กัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกาตวาลรบันตาเน ปทาขีเนภวตุสัพพมัง
คาลัง
ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุท
ธานุภาเว
เนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นะสัทธาโสติ ภวันตุเต ก็
ไฟบ่พอพี่น้องเพราะว่า
ซ่องอยู่ใส่นอกบัดเนาะ
เอ่อสายไฟมันดึงมาไกลโพดเนาะ
ตามหาซ่องเลย อ่าซ่องนั่นน่ะ
สายไฟดึงมาไกลโพดไฟบ่พอ เพราะว่าเสาไฟเข้าวัดนี่พูนอยู่ห้ากิโลพี่น้อง
อ่ามาซ่อง
ดึงสายไฟมาก็เลยบ่พอหม้อสิบห้าแอมป์อยู่เด้แต่ว่ามันดึงไกลโพด แสงก็เลยบ่ค่อยสว่างเท่าใด แสงไฟพ่อใหญ่กานต์
อ่าก็เตรียมความพร้อม ก็คือเจริญพุทธมนต์ย่อ
ก็ได้ซ้ำหนึ่งนี่ละพี่น้องนะครับนะได้ซ้ำหนึ่งนี่ละ
บ่ได้เจริญพุทธมนต์ยาว
เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งองค์
เดี๋ยวจังหน่อย จุดเทียนไส้แล้วก็จะว่ามันเป็นบุญเป็นกุศล
ท้าวเวสสุวรรณพี่น้อง
คือ บวงสรวงก่อน มีนางรำ โอ้ ไม่เบิดบ่ แม่นบ่ทานเบิดบ่ โอ้แม่น
นี่ครับท้าวเวสสุวรรณพี่น้ององค์ใหญ่ที่สุดในเขตนี้แล้วล่ะ
ก็มีเรียนเชิญ หลายๆท่านมาเป็น
งาม
ประธานจุดเทียน
เสียดายอย่างเดียวมืดพี่น้องเอ้ยไฟใส่บ่ได้เสียดายเนาะ
อ้าว ถวายเบิดหรือบ่
ไฟใส่บ่ได้เลยพี่น้องพ่อใหญ่กานต์นะ ถ้าไฟใส่ได้ก็สิงามกว่านี้อยู่เนาะพื้นที่จะได้สว่างไสวกว่านี้อยู่
อ่าเตรียมรับพรเด้อบัด เป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
รถแห่ก็ยังต้องใส่เครื่องปั่นไฟเด้พี่น้องจังสั่นไฟบ่พอ เครื่องปั่นไฟเจ็ดโลครึ่งพอเด้
อิชิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
บ่ได้หลอดพอหลอดไฟฟ้าก็ยังกระพริบอยู่พี่น้องบ่ได้
จันโทปนรโส ยะถามณิโชติราโสยะถา
เดี๋ยวเราเบิ่งนางรำรำบวงสรวงพี่น้อง
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส
เป็นวัดป่าเนาะครับเนาะ
ตุมา เตภวัตวะ
ผู้ทรงไว้ด้วยฤทธิ์และลาภสักการะบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณจักรพรรดิชัมพาลาท้าวกุเวนหรือท้าวไพศาล หากนะครับประเทศจีนเขาก็จะเรียกว่าไทยสิงเอียะ หากประเทศญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าองค์พิสมอนนะครับแต่ภาคอีสานของเราแต่ปูแต่โปเพิ่นก็สิเอิ้นว่าท้าวไพศาลนะครับเรียกว่า เจ้าแห่ง นะครับเจ้าแห่งทรัพย์นับเงินล้านพร้อมด้วยบริวารของพระองค์ท่านนั่นก็คือพญาปุริศาสตร์นะครับเทพนรสายของท่านพระอาจารย์นะครับก็คือการเปิดภพภูมินะครับบุญบารมีของนะครับองค์พญานาคาธิบดีปู่ฤาษีพุทธชงนาคราชวิสุทธิเทวา พระนางนาคินีศรีปางตาลนะครับแม่ย่าทองคำและเปิดบุญเปิดบารมีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายเชื่อมโยงวาสนาบารมีให้ศรัทธาญาติโยมได้ร่ำรวยนะครับเงินสดมีสุขภาพดีมีคนรักนะครับตลอดจนหน้าที่การงานมั่นคงเจริญลาภเจริญยศเจริญพรเหมือนนะครับอำเภอไทยเจริญของเราวันนี้จึงเป็นวันดีๆนะครับที่ท่านพระอธิการนะครับนันทนัทขันติทโล นะครับเจ้าวาดวัดโพธิ์ทองได้ขอโอกาสนะครับพระสังฆาธิการทั้งนั้นเมตตาอธิษฐานจิตนะครับเป็นมงคล หลังจากประกอบพิธีบวงสรวงจุดเทียนบวงสรวงต่างๆคารวะสัมมาเป็นบารมีนะครับเป็นคู่บารมีขององค์ท่านท้าวเวสสุวรรณบุคคลใดนะครับเคยถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับถูกของบ่ดีทั้งหลายทั้งปวงหรือว่าไปหมองไหนนะครับมีแต่คนเว่าให้มือนี้นะครับเป็นที่สูตรถอดสูตรถอนด้วยความลบขององค์ท่านท้าวเวสสุวรรณผู้ปกครองวิญญาณปกครองกุมารีกุมาลากุมารทองตลอดจนเล่าคนแขกนะครับอยากสีอยากสาเรานะครับวิญญาณทั้งหลายนะครับที่ก่อความเดือดร้อนที่แป๊บปรับเปลี่ยนชีวิตเจ้าของหรือวิญญาณนั้นกลับมาเป็นผู้รักษาพระศาสนาดูแลคนดีมีสมบัติสืบต่อไปเสร็จจากการประกอบพิธีนะครับในการอธิษฐานจุดเทียนบูชาองค์ท่านท้าวเวส สายสุวรรณภูมินะครับก็คือประเทศไทยได้ นำคณะพระรามทั้งห้าก็คือพระโสณเถระ พระอุตตรเถระ พระภูนียะพระชานียะพระมูนียะนะครับเข้ามาสืบทอดพระพุทธศาสนาเป็นคณะที่สองหลังจากคณะที่หนึ่งนั่นก็คือพระปุณณเถระ นะครับได้
จุดพลุจุดพลุ
อาราธนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเข้ามาสืบทอดพระพุทธศาสนาในห่วงที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธโคดม
ยังบ่เบิดอยู่
เจริญพระชนมายุอยู่นะครับได้
โอ้งาม
อายุประมาณเจ็ดสิบห้าพรรษานะครับเมื่อท่านท้องถิ่นจุดธูปเทียนสักการะองค์พระพุทธเถระแล้วท่านก็จะได้เข้าสู่ที่รับรองกระผมก็จะได้ขออนุญาตนำเรียนคณะท่านผู้ทรงเกียรติเข้าทำกาละมงคลเป็นลำดับลำดับไปณโอกาสนี้นะครับใครขอโอกาสกราบขอบพระคุณท่านมนชัยพันสวัสดิ์นะครับท้องถิ่นอำเภอเลิงนกทาอำเภอกุดชุมนะครับที่น้อมนำในการจุดธูปเทียนสักการะนะครับองค์พระพุทธเถระครับกับผม
เบิดแล้วเหรอ ยังบ่เบิดอยู่
ลำดับถัดไป เป็นลำดับที่สองของคณะคฤหัสถ์นะครับใครขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่าน พันตำรวจโท อังกูลวรสารนะครับน้อมนำในการจุด ธูปเทียนนะครับเวียนเบิก นะสักการะองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับหนึ่งคู่ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับนะครับและ
จุดพลุ
อีกหนึ่งคู่ นำบารมีอำนาจนะครับไปสู่การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองอู้ฟู่สืบต่อไปนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับกับผม นะครับหลังจากที่ ท่านนายกลำเพอบริสุทธิ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำไผ่พร้อมด้วยท่านพันตำรวจโทอังกูลวรสารอธิษฐานจุดเทียนเวียนเบิกสักการะเปิดญาณบารมีท่านท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวนหรือว่าท้าวไพศพนะครับองค์จักรพรรดิชัยสิงเฮียหรือว่าองค์พิสมอนนามนั้นท่านนะครับมีบารมีมากจึงเดินทางสร้างบารมีทุกเขตขันธสีมาที่สถิตสถานที่เบิกไว้ซึ่งพระธรณีและมีลุกขเทวดาอากาศเทวดานั่นก็คือมีต้นไม้เหมือนกับไม้เท้าของท่านอยู่ที่ใดท่านก็จะไปสร้างบารมีอยู่เนืองๆนะครับกราบขอบพระคุณท่านพันตำรวจโท อังกูลวรสารพร้อมด้วยนะครับกราบขอบพระคุณท่าน นายกลำเพอบริสุทธิ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำไผ่ ลำดับถัดไป จะเป็นการจุด ธูปเทียนเปิดญาณบารมีองค์พญาปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชวิสุทธิเทวาเจ้า นะครับพร้อมด้วยคู่บารมีของพระองค์ท่านนางพญานาคีนีศรีปรางพานแม่ย่าทองคำโดยท่านเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำไผ่ท่าน